โว้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูปิดวอลไม่ได้เป็นไรวะ
แหลกครับบอสมันแหลก
ห้าปิดวอลไม่ได้
แต่อันนี้เป็น MK Queen เรียกครับโอ้โหเดินตามรอยนะ
เรียกควีนเรียกใครนะ
ปกติอะ
เรียก
บินรู้จุดยืนของพวกบินนะว่าไม่ได้เคยคิดอยากจะกล้าเล่นกับแก๊งชายหรอกเพราะรู้ว่าพวกเรายังไงก็สู้ไม่ไหว
พี่ซัมเมอร์
แต่คือไม่ได้อยากให้พวกคุณอะมองว่าเป็นแก๊งหญิงแล้วจะพูดยังไงก็ได้จะทำยังไงก็ได้จะมีการกระทำยังไงใส่ก็ได้
ซ้อมมาเยอะพร้อม
เราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกัน
แพ้ชนะนี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเข้าใจ
ไม่เคยกลัวเลยครับ
แต่มันหลายรอบมากมากๆจริงๆ
แบบ
จริงๆแล้วไม่ได้อยากเล่นกับแก๊งหญิงนะครับ
ครับบินก็อึดอัดเหมือนกันที่จะต้องเรียกมาคุยแบบเนี้ยเพราะว่าบินเจอหลายรอบแล้ว
ทั้งคู่จะได้เคลียร์แบบเคลียร์ใจกันไปด้วยทั้งที่เราไม่เข้าใจกันอะไร
เพราะว่าตอนนั้นก็จะเรียกคุย
พันไป
ไม่ได้ยิน
เพราะว่าเอาจริงๆคนในแก๊งคุณก็มาไล่ขอโทษน้องเราอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันขอโทษหลายรอบคำขอโทษมันดูไร้ค่ามากเลยอะ
airdrop หลายๆครั้งเหมือนกัน คือมันมีการกระทบกระทั่งกันคำพูดอะคือเหมือนพูดแซะอะบินก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
ฮัลโหลครับพี่ผมแคร์หรือเปล่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยครับ
เปิดก่อนได้เปรียบ เคลียร์ไม่ลงก็คงต้องเปิดก่อนได้เปรียบ
แต่ว่าปกติไม่ได้อยากแบบมีปัญหากับแก๊งหญิง
ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่เอางี้ไม่บินแต่ต้องบอกก่อนคือมันไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรกันหรอกแต่ว่าคือตอนนี้สิ่งที่เขากำลังพูดคือเขากำลังบอกว่าไม่ได้อยากมีปัญหาแก๊งหญิง
เข้ายากๆ
ใจคุณไม่ต้องแบ่งแยกเลยถ้าคุณแค้นหรือคุณมีอะไรในใจคุณพูดออกมาดีกว่าค่ะเพราะรู้สึกว่าน้ำเสียงมันดูไม่ดีจริงๆอ่ะ
ส่วนตัว ZENITH ไม่ได้มีอะไรแค้นเลยครับแค่
เช็คน้องก่อนได้นะเพราะว่าส่วนตัวคุณอาจจะไม่มีแต่ถ้าน้องมีอ่ะ
แต่ว่าแบบบางทีน้องคุณแบบ คือกับแก๊งอื่นอ่ะเรา ไม่เคยเห็นแก๊งไหนพูดแบบว่า เหมือนไม่ให้เกียรติพวกเราเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าต้องขอโทษนะครับเพราะว่าต้องบอกทาง MKQ นะครับว่า
แหลก
ตอนนี้ ZENITH ก็แบบน้องใหม่
นี่ไอ้เหี้ยกิมเสียงดัง
ก็คนไหนไม่ดีก็พยายามคัดออกครับ ก็ต้องแบบต้องขอโทษไปในส่วนที่มันไม่ดีด้วยเพราะทางผมมันก็แย่พอกัน
ไปเลย
อันนี้ต้องบอก
แล้วเมื่อไหร่ไม่ เข้าใจพฤติกรรมไม่ดีคือตัดออกถูกปะแล้วเมื่อไหร่แก๊งคุณจะครบอ่ะเพราะตอนเนี้ยที่เห็นอ่ะก็ยังมีอยู่นะคนที่มารยาทที่ดูไม่ค่อยจะมีแล้วก็แบบ ดูพูดจาอะไรแบบดูไม่ค่อย
ก็เห็นแต่คุณนี่แหละ
ไม่ค่อยคิดอ่ะ
คนเดียวนอกนั้นก็คือแบบว่าไม่ได้แบบว่าสนใจเลย เหมือนแบบ ก็กูจะคุยกับมึงแบบเนี้ยกูจะพูดกับมึงแบบเนี้ย
มารยาทมันสอนทุกคนไม่ได้อยู่แล้วอันนี้เข้าใจค่ะแต่ว่าลองคุยกับน้องก่อนไหมเผื่อน้องติด
งานนี้ไม่พลาดเปิดก่อนได้เปรียบ
คนในแก๊งบินอ่ะ
พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
ว่าเวลาพูดกับคนอื่น
แทงเลยแทงเลย
บางทีอย่าติดเล่นมาก
ได้ยินกูไม่ได้ยินเขาพูดหรอก
ครับเข้าใจครับ
เปิดเลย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 เปิดก่อนได้เปรียบ
ใครมันแหลมวะ
ใครมันเรียกกูว่าเปิดเลยปีเตอร์
ลองไปคุยกันก่อนไหมเผื่อน้องมีติดใจอะไรไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบแค้นจริงๆหรือมันรู้สึกแบบโอ๊ยกูรู้สึกแบบอึดอัดอีนี่จังเลยอีหัวชมพูอีหัวม่วงพูดที่อะไรนักหนาอะไรเงี้ยก็ลองไอ้นี่ดูก็ได้ค่ะลองคุยดู
งานนี้ต้องลั่น
แทงเลยแทงเลยแล้วค่อยมาบอกพี่อีกทีนึงก็ได้ค่ะไปคุยกันก่อนก็ได้
เอาไงครับลุง
เอาเป็นแบบว่าถ้า
เสียงใครวะ
อะไรวะเฮ้ย
สบายใจไหมครับหรือว่ายังไง
หมายถึงยังไงนะ
ถามว่าสบายใจไหมมันไม่สบายใจหรอกครับเพราะว่าเราเจอมาตลอดแล้วก็เราเจอมาเรื่อยๆทุกครั้งที่เจอพวกคุณอ่ะ
อย่าเสือกไม่อย่าปล่อยเขาเล่นไหม
ตักเตือนน้องไปเรื่อยๆครับได้ไหม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหรอ
ไม่เรื่อยๆครับแต่ก็ผมต้องขอเวลานิดนึงอ่ะของผมมันสล็อตมันสับเปลี่ยนเรื่อยๆครับเพราะว่า มันแย่ช่วงนี้แย่
ขอเวลาที่ไหน
โอ้ยขอเวลานานแค่ไหนมารยาทมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้หรอ
มารยาทมันสอนกันยากหรอ
ไม่จริงๆจริงๆคือ เรามาคุยดีด้วยมากๆเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าคุณก็คุยดีกับเราซึ่ง แต่สิ่งที่มันได้ยินหรือน้ำเสียงอะมัน
เดีร้าน10เดีร้าน10
มันไม่ใช่แบบนั้นอะเข้าใจปะ อย่างปีเตอร์เองปีเตอร์ก็ดูน่าจะมีอะไรอยู่นะในใจมีไหมอะหรือว่าไม่มี
ไม่มีครับถ้ามีผมพูดไปแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ตรงนั้นก็ดูมีอะไรนะเลยตั้งคำถามขึ้นมาถูกปะ
ไม่ก็คือผมสงสัยเฉยๆไงว่าทำไมถึงเลือกพวกผม
แล้วตอนนี้เคลียร์ไหมหรือว่าไม่เคลียร์
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ
แต่เราได้ยินคำขอโทษอ่ะมา 3-4 รอบแล้วนะกับแก๊งคุณอ่ะ
เดี๋ยว
เปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นอย่างอื่นได้ปะ
หัวเขาเลย
ไม่ก็นี่ไง
ที่คุยอยู่ตรงนี้ชื่ออะไรนะครับ
คุณชื่ออะไร
หัวอยู่ข้างหลังครับ
แล้วทำไมคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ชื่อบูครับชื่อบู
แล้วหัวคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อต้า
ฮะหัวคุณไม่คิดจะมาคุยหน่อยเหรอ
น้องคุยได้เหมือนกันครับน้องเป็น leader
อ๋อเป็น leader ใช่ไหมโอเคครับคุณต้าก็คุณโบใช่ไหม ก็ลองคุยกันดูครับลองคุยกันดู
เช็คชั่นเกินวะ
ลองไปปรึกษากันดูว่าจะยังไงเพราะว่า คือถ้าคุณติดอ่ะเราก็อยากให้คุณเคลียร์เลยเพราะว่ามันจะได้จบๆอ่ะไม่อยากจะเจอปัญหาแบบนี้อีกอ่ะ
คน
ไปคุยกันก่อนก็ได้
ว่าถ้าเอาเป็นว่ามันมีการแบบว่า ถ้ามีเป็นการแบบว่าไปทางแซะทาง MKQ อย่างนี้อีกทีก็ค่อยว่ากันได้ไหมครับแต่ว่ารอบนี้ขอเป็นทางแบบว่า ขอโทษเพราะว่าอาจจะเป็นแบบการที่ timing ไม่ดีหรือว่าเป็นอาการอะไรอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบเลยเพราะว่าเล่นธนาคารผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรหรอกครับผม
ได้ครับได้เราเข้าใจเราเข้าใจ
อันนี้ก็ต้องขอโทษทาง MKQ ก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
พี่น้ำพิงพี่น้ำพิง
ครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็อยากให้คุณคุมน้องๆคุณให้อยู่ด้วย ว่าก็อยากคือเราไม่ใช่แค่อยากให้คุณให้เกียรติเรา พวกเราก็ให้เกียรติพวกคุณเหมือนกัน
บอสอยู่ไหนวะทำไมไม่เห็นบอส
แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปค่ะ ไม่ได้กลัวแพ้หรือชนะอยู่แล้วดังนั้น ถ้าติดจริง ๆ ก็มาได้เลย
พี่น้ำพิงพี่น้ำพิง
ครับเข้าใจครับ
ครับ
พี่น้ำพิง
โอ้ยแต่ก็ <laughs> เราถ้าเราได้ยินคำขอโทษอีกเราสามารถเรียกมาคุยได้เลยเนาะหรือว่าไปไอ้นี่ได้เลยเนาะ
ถ้ามีการไปแซะไปอะไรอีกก็สามารถเรียกได้เลยครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่ารอบนี้เป็น
งั้นวันนี้แกล้งๆลองเป็นคำขอโทษสัก1 M ได้ไหมอะเพราะเรารู้สึกว่ามัน timing มันเสีย2-3 รอบแล้ว
เงินแก๊งไม่มีเลยได้เก็บเลยช่วงนี้
ไม่เก็บเงินกันเลยเหรอ
เพิ่งจบกับเซนมาเลยครับ
story
แล้วถ้าแก๊งใหญ่ๆเขามามันจะยังไงล่ะเนี่ย
ก็โหม่งครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ก็ได้ธนาคารมาเยอะอยู่นะ น่าจะมีของไป airdrop
AD ใหม่ได้อยู่30ได้ไม่กี่
บิลเลข1271ครับ
ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับธนาคารเนี่ยดอก
ครับบิลเลข1271ครับ
พี่ตาว่าไง
ไม่มีก็เราไม่มีเงินแก๊งเอาเงินไหนโอนอะ
อะไรนะครับ
ไม่ต้องให้หรอครับ
อ๋อ
ไม่ต้องพูดในวอลก็ได้ค่ะ
เลยเหรอครับ
ได้ยินค่ะ
ไม่ต้องพูดในวอลก็ได้ค่ะ
พูดเลยครับพูดเลย
ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ
ไม่มีตังค์จ่ายแล้วครับพี่
ใช่ครับ
เงินก็ไม่มีครับพี่
ไม่คุณคิดดูนะ leader คุณพูดดีมากเลย พยายามขอเราบางทีเราอาจจะให้ก็ได้นะ แค่ M เดียวอะแต่คือคุณผมน้ำเงินนี่ก็เอาอีกแล้วนะครับ คุณพูดแบบให้เราได้ยินแบบไม่ได้ให้เกียรติเลยเนี่ย
ถอดรองเท้ากันหน่อยครับถอดรองเท้ากันหน่อยครับ
สิ่งที่คุณขอโทษเนี่ย
ถอดรองเท้ายังไงวะ
เราไม่อยากได้เป็นคำขอโทษไงเราอยากได้เป็นเงินมันแค่ M เดียวเองนะ
ผมไม่มีตังค์เลยครับพี่ แก๊งผมไม่ได้เก็บเงินเลยครับพี่
เราคุยกับคุณโบครับ
ลองรวมกันมาก็ได้นะสล็อตกี่คนนะคะสล็อตกี่คน
มันแค่ M เดียวมันไม่
สล็อตกี่คน
น่าจะไม่เหนือบากกว่าแรงหรอมั้งครับ
เฮ้ย
เปิดเลยเปิดเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอคุยกันก่อนนะครับ
ได้ครับคุณ
ลองคุยดูค่ะ
ได้ครับ
ถ้า20-30 คนรวมกันไม่ได้ก็ลองไปทำอย่างอื่นดูนะคะ
เปิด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 ไม่มีเงินก็เปิดเลยรับหลังแบบนี้แป๊บเงิน
นี่
ได้ยิน
ครับ
มันเชี่ยมันเชี่ย
แบ็คแบ็คแบ็ค
ไม่ว่ารับหลังให้ด้วยเอาน้อง
พูดปกติเนาะ
ขอตังค์หน่อย
ไม่ได้ยินจริงเนาะ
แบ็ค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 โลกจะเหนื่อยจะท้อแบ็ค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 ครับผมเช็คแมคโครแบ็คเอาเข้าเช็คแมคโคร
เห็นบอสอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
ครับคุณโบ
เป็น500,000ได้ไหมอ่ะ เพราะผมถือว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตรงธนาคารนั่นนะ
แต่มัน3 รอบเลยนะตัวเองคำขอโทษคิดซะว่าเป็นค่าดัดนิสัยได้ไหม
สล็อตคุณโบมีกี่คนครับคุณโบ
เฮ้ย เสียงเฮียอะไรวะ
22
22เฉลี่ยแล้ว มันไม่เท่าไหร่เองนะครับแค่คนละแสนอะ มันไม่เท่าไหร่เองนะ มันคนละไม่ถึงแสนด้วยซ้ำมั้งครับ
โหถ้าแก๊งอื่นเขาได้ยินนี่เขาหวานเจี๊ยบเลยนะคะเนี่ยเขามา
นี่ถ้าแก๊งอื่นเขาได้ยินแล้วแบบว่าคุณโบไม่พร้อมอะไรขนาดนี้มัน โบลองคิดดูนะ
ฮัลโหลไอ้กางเกงคิตตี้ที่นอนอยู่มึงลุกขึ้นดิ
50,000ลองไปเลี้ยงหมูดูสักรอบไหมคะแล้วก็เก็บน้องๆมาหรือว่า
มึงจะเสียงปี๊ดปี๊ดทำไมวะ ฮะ กูเจอตัวละสัตว์
พี่ครับ
ขอโทษทีครับขอโทษครับ
บินยืนยันนะครับ M ครับแค่ M เดียวเอง คนเราไม่ถึงแสนเลยครับ20 กว่าคนอะ
ไอเล่นใช่ป่าวะไอ้เชี่ยแบงค์
ไอ้นี่แหละ
ใช่เหรอ
ผมนั่งดูมานานละ
เอาเร็ว
วิดเดียว
จะได้ไปทำอย่างอื่น
โมโหมึงแบ็ค
เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะคุณโบ
กิ๊ดแจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮเฮียอะไรกูจะหลุดไอ้สัตว์
ตอนนี้ สองทุ่ม
มันมีแก๊งไหมน่ะ
บินขอแค่ 4 ทุ่ม
ไอ้แบ็คมันหัวร้อนมึงไงแบ็คมานี่ดิ
มึงเล็งมานานแล้วเหรอ
มึงแจ็คแป๊บโฮอะไร กูเล็งมึงนานแล้วมึงนี่แหละแจ็คแป๊บโฮ
ผมไม่ได้พูดคำว่าแจ็คแป๊บโฮครับ
ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยมีใครได้ยินเสียงผมไหม
ไอ้กิมไปไกลตีกันดิ
กูเล็งนานแล้วไอ้นี่แหละ
ไม่มึงจะไปกวนเขาทำไมล่ะน้อง มึงไม่ปล่อยเขาพูดกันล่ะ ฟังดีๆนะรอบเนี้ย เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
ครับพี่ได้ยินครับ
มันเป็นปัญหา
บินคงไม่มีเวลามา
ไอ้เหี้ยแบ็คมันยังมีเสียงอยู่เลยเนี่ยไอ้แบ็ค
มันมีสองตัว
บินไม่ได้ให้ใครคุยครับนอกจากบิน
สักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้คำตอบ
มึงแอบดูปากมันดิ
ตอนก็ชั่วโมง10 นาทีเลยนะตอนนี้
บินมานานไปแล้วมานานไปแล้วเอางี้ค่ะคือคำตอบมีคำตอบเดียวคือ 1M แล้วก็โอนมานะคะปีเตอร์มีเบอร์นี่อยู่ลองโทรมาแล้วก็
แม่งหมดตัวเลย
จัดแจงมานะคะ4 ทุ่มแค่นั้น
นี่แหละแจ็คแป๊บโฮผมยืนซูมปากมันอยู่
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลวดจากแป๊บโห
จ้าจ้า
โอ้ผมโดนดัมเมจชนเลือนจัดเลย
แทงมีแจ็คแป๊บโฮอ่ะ
พาไปพังเลย แจ็คแมคโครเหรอมึงไปเอา13,000
โอ้โหโอ้โห
แจ็คแมคโครเนี่ยแหละ
มึงไม่ได้รู้ว่ารอบหน้าไม่ควรทำอะไรเงี้ยมึงเอามันไปโยนลงหญ้านี่ด้วยเนี่ยหญ้าเนี่ยมึงเห็นปะ หญ้าสูงๆหญ้ารกๆอ่ะ
ฮัลโหลปล้นดิเอามันให้หมดดิแจ็คแมคโครเนี่ย อย่ากูตัวกูเต็มตัวกูเต็มเอามันดิผมพูดแจ็คแมคโครเนี่ยปล้นหน่อยตัวน้ำส้มเต็ม
เก้าเก้า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยมันยอมรับแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นั่นไง เห็นซะแบบเนี้ย
ผม
ไอ้เฮียนี้ใช่ไหมที่เสียงแหลมๆเนี่ย
ผมแค่พูดว่าแจ็คแมคโครครับเนี่ยไอ้นี่แหละ
นั่นไง
อย่างเอ๋อ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
รถกูอยู่ไหนวะ
โอ้โหเต็มเหมือนกันวะ
ฮัลโหลลุงเด่นเห็นตัวผมปะ
ไหนบอสวะกูได้ยินเสียงบอสไม่เห็นตัว
กูเห็นทุกคนอ่ะยกเว้นไอ้กิม
เอ้ยมันเป็นตำรวจนี่หว่า
ยิงไอ้กิมกูไม่เห็นนะ
มันเป็นตำรวจนี่
โอ้ยรวดแหลม
ใช่เหรอ
เออเป็นตำรวจ
เว้ย
ดูของมันดิมันเป็นตำรวจ